Good morning, everyone. Today we will see each other English P four by Teacher Nat or Teacher Pakini Singh Wong. And today we are going to learn about some and any. สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .สี่ ทุกคนวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนวิชาภาษาอังกฤษนะคะ ในรูปแบบของ On Demand นะคะคุณครูได้อัดคลิปวิดีโอการสอน some นะคะ เรื่อง some กับ any นะคะ ให้กับนักเรียนเนาะเพื่อที่จะนักเรียนจะได้เรียนรู้และนำไปทำแบบฝึกหัดนะคะ เรามาดูกันว่าเรื่อง some กับ any เป็นยังไงนะคะนักเรียนเคยเห็นไหมคำว่า some และก็คำว่า any นักเรียนออกเสียงตามครูกันค่ะ some any very good อ่า some กับ any นะคะ some แปลว่าบ้าง บางส่วนจำนวนหนึ่งนะคะ some แปลว่าบ้าง บางส่วน หรือจำนวนหนึ่งนั่นเองนะคะ โดยมีหลักการใช้ดังนี้เนาะ เราจะใช้ some เนี่ยนำหน้ารูปคำนามที่เป็นพหูพจน์นะคะ รูปคำนามที่เป็นพหูพจน์นักเรียนจำได้ไหมคะ ว่าเราเรียนคำนามพหูพจน์ไปแล้ว คำนามพหูพจน์ก็คือคำนามที่มีหลายสิ่ง หลายคน สัตว์หลายตัว สิ่งของหลายสิ่งอะไรก็ตามนะคะ แต่เป็นคำนามที่นับได้เนาะใช้นำหน้าคำนามในรูปพหูพจน์ เช่น some people อ่า some people ก็จะแปลว่าคนจำนวนบางส่วนคนผู้คนจำนวนบางส่วนนะคะ some orange some orange ก็คือส้มบางส่วน ส้มจำนวนหนึ่งอ่ะอะไรประมาณนี้นะคะ เราจะไม่ชี้เฉพาะเจาะจงว่าเป็นส้มลูกไหนยังไงนะคะ เราบอกจะบอกว่าเป็นส้มจำนวนหนึ่งประมาณนี้นะคะ ใช้นำหน้าคำนามที่นับไม่ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ เช่น some water some water ก็คืออะไรคะ some water some water ก็คือน้ำบางส่วนหรือน้ำจำนวนหนึ่งนั่นเองนะคะ some milk ก็คือนมนะคะนมจำนวนหนึ่งอ่ะไม่ได้ระบุว่านมกี่แก้ว นมกี่กล่องอะไรประมาณนี้นะคะ ต่อไปนะคะใช้ในประโยคบอกเล่านะจำไว้นะคะ some ใช้ในประโยคบอกเล่านะคะ เช่น I want to drink some coffee. I want to drink some coffee. นักเรียนนะคะ Repeat after me พูดตามครูนะคะ I want to drink some coffee. อ่ะเรียนจะเห็นว่า some นำหน้า coffee coffee คืออะไรคะ Yes กาแฟ กาแฟนะคะ เขาจะบอกว่าฉันต้องการที่จะดื่ม ดื่มกาแฟ สักจำนวนหนึ่งแอบไม่ได้ระบุว่ามากน้อยเพียงใดนะคะ ฉันต้องการที่จะดื่มกาแฟอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ได้ระบุว่าจำนวนมากน้อยเท่าไหร่นะคะ ก็จะเป็นใช้คำว่า some และอีกอย่างคือเป็นประโยคบอกเล่านะคะ I want เฉยๆนะคะ I want to drink some coffee. ฉันต้องการจะดื่มกาแฟนะนะคะจำไว้นะคะ some นะคะ แปลว่าบ้างบางส่วนจำนวนหนึ่งนะคะ ใช้นำหน้ารูปรูปคำนามพหูพจน์ ใช้นำหน้าคำนามที่นับไม่ได้ และก็ใช้ในประโยคบอกเล่านะคะจำไว้เนาะ ต่อไป ถัดไป any นะคะ any แปลว่าบ้าง บางส่วนจำนวนหนึ่งเหมือนกันเลยใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นคำว่า some กับ any นะคะ แปลความหมายว่าบ้าง บางส่วนจำนวนหนึ่งเหมือนกัน แต่ใช้ต่างกันตรงไหน อ่ะ เมื่อกี้เราบอกว่าใช้นำหน้าคำนามที่นับได้เป็นรูปพหูพจน์ใช่ไหมคะสองใช้กับคำนามที่นับไม่ได้นำหน้าคำนามที่นับไม่ได้ และสามนะคะใช้กับคำนามที่เอ่อขอโทษค่ะ ใช้ในประโยคบอกเล่า อันนั้นคือ some นะคะ แต่ any ต่างกันตรงที่ใช้ในประโยคปฏิเสธนะคะ เราจะใช้นำหน้าคำนามที่อยู่ในรูปปฏิเสธ เพื่อที่จะบอกว่าคำนามนั้นๆ เป็นบ้างบางส่วนจำนวนหนึ่งนะคะ ยกตัวอย่างเช่น she doesn't เห็นไหมคะ อ่า อันนี้คือนักเรียนต้องวงกลมเลยนะคะ นักเรียนต้องจำไว้ doesn't นะคะ doesn't มาจากคำว่า does กับ not นะคะคำว่า does กับ not นะจะแปลว่าไม่นะคะ ถ้ามีเครื่องหมายแบบนี้นะคะ อ่ะก็จะบอกว่า she doesn't have any milk. She doesn't have any milk. อ่ะก็จะแปลว่า เขาผู้หญิงนะเขาเขาผู้หญิงไม่ได้ดื่มนมเลยนะ ไม่ไม่เคยไม่กินนมเลยอ่ะอาจจะแพ้อะไรประมาณนี้นะคะ จะแพ้นม และก็ไม่ได้ระบุเจาะจงว่าเป็นนมอะไรนะคะ ก็ใช้ any นำหน้านะคะ ก็เป็น she doesn't have any milk อ่ะอีกอย่างหนึ่งก็คือ Any นะคะใช้ในประโยคคำถามอ่าอันนี้คือข้อแตกต่างนะคะ ข้อแตกต่างจากคำว่า some เนาะใช้ในประโยคคำถามนำหน้าคำนามที่อยู่ในประโยคคำถามอ่าเช่น Are there any students in your classroom? Are there any students in your classroom? อ่าก็จะแปลว่า มีเด็กมีเด็กจำนวนหนึ่งไหมอยู่ในห้องเรียนของคุณน่ะมีไหมอ่าประมาณนี้นะคะ เป็นประโยคคำถามเห็นไหมคะลูกอ่ะเครื่องหมายคำถาม question mark ขึ้นต้นด้วย verb to be เห็นไหมคะ Are there any students in your classroom? อ่าใช้ any นำหน้าคำนามนะคะ เพื่อที่จะถามว่ามีนักเรียนอยู่จำนวนหนึ่งไหมในห้องเรียนของคุณ เห็นไหมคะจำไว้นะคะ ข้อแตกต่างจาก some กับ any ก็คือ some ใช้ในประโยคบอกเล่า any ใช้ในประโยคปฏิเสธและประโยคคำถาม อันนี้คือสรุปง่ายๆเลยนะคะ เรามาดูในแบบฝึกหัดของเราค่ะ Number one, there is blah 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 หมายถึงคือ some หรือ any milk in the glass อ่ะ ทีนี้นักเรียนต้องมาดูว่าประโยคนี้ค่ะ there is blah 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 milk in the glass เป็นประโยคบอกเล่าปฏิเสธหรือคำถามคะอ่านักเรียนสังเกตเห็นว่า there is ไม่มี not ไม่มีคำว่า not ใช่ไหม แสดงว่าเป็นประโยคบอกเล่าใช่ไหมคะ เป็นประโยคบอกเล่า เพราะฉะนั้น ถ้าเป็นประโยคบอกเล่า นักเรียนควรใช้ some หรือ any นำหน้าคำนามคะ That's right. นั่นก็คือคำว่า some นะคะ เพราะว่า some เป็นใช้ในใช้นำหน้าคำนามในประโยคบอกเล่าอ่านะคะ ต่อไป number two, is there blah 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 soup in the bowl? อ่านักเรียนคะ ง่ายมากเลย number two ข้อสองนี้ นักเรียนสังเกตเห็นว่า ประโยคนี้เป็นประโยคอะไรเอ่ย ติ๊กตอก ติ๊กตอก ติ๊กตอกอ่า บางคนรู้แล้วเพราะว่าเห็นเครื่องหมายนี้ใช่ไหมคะ เครื่องหมายนี้คือเครื่องหมายคำถาม เพราะฉะนั้นประโยคนี้คือประโยคคำถามนะคะอ่าตัวหนังสือครูอ่านไม่ออกนะคะ ประโยคคำถาม อ่า และทีนี้เราต้องมาเลือกคำไหนล่ะคะ ระหว่างคำว่า some หรือ any คะ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก Oh, that's right นะคะจำไว้เลยประโยคปฏิเสธและคำถามใช้ any นะคะใช้ any นะคะก็จะเป็น Is there any soup in the bowl? อ่าต่อไป number three I don't have blah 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 birds. I don't have blah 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 birds. เอนักเรียนคิดค่ะว่าข้อที่สามเนี่ยเป็นประโยคอะไรคะไว้เวลาสามวิค่ะ และตอบมาค่ะ โอเคค่ะ หมดเวลาค่ะ ประโยคปฏิเสธ เพราะว่ามีคำว่า don't ที่มาจากคำว่า do not นะคะ do not ที่แปลว่าไม่นะคะ do not นะคะ เครื่องหมายอย่างนี้นะคะนี่เป็นอย่างนี้ นี่ I don't มาจาก I do not have <coughs> นะคะ ย่อมาเป็น I don't นะคะ ก็จะเป็น I don't have birds อะไรล่ะ ประโยคอะไรคะ เราเรียกนี้ประโยคนี้ว่าประโยคปฏิเสธนะคะ ประโยคปฏิเสธอ่าประโยคปฏิเสธใช้อะไรล่ะคะ ระหว่าง some กับ any คะใช่ คุณครูบอกแล้วว่า some ใช้กับประโยคบอกเล่า any ใช้กับประโยคปฏิเสธและคำถาม เพราะฉะนั้นข้อ สาม ตอบ any นะคะ any ต่อไป next number four give me จุดจุดจุด blah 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 water please. Give me blah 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 water please. อ่ะ เห็นไหมคะ ประโยคนี้ ประโยคนี้เป็นประโยคคำถามไหมคะ มีเครื่องหมาย question mark ไหม ไม่มี แสดงว่าไม่ใช่คำถาม มี not ไหมคะ not ไม่มี เพราะฉะนั้นประโยคนี้คือประโยคคำสั่งนะคะ เราจะหมายความว่าเป็นประโยคบอกเล่าเฉยๆนะคะ แต่จริงๆเป็นประโยคคำสั่งเนาะ เพราะฉะนั้นจะใช้ any ไม่ได้ เพราะไม่ได้เป็นประโยคปฏิเสธ และไม่ได้เป็นประโยคคำถาม ข้อที่ถูกต้องต้องเป็นคำว่า some นะคะ some Give me some water please. Give me some water please ก็จะแปลว่า ขอน้ำให้ฉันหน่อยนะ ประมาณนี้นะคะ Give me some water please เมื่อเราต้องการอยากอยากจะดื่มน้ำและอยากจะให้คนอื่นเนี่ยเอาน้ำให้เราดื่ม เราก็สามารถพูดว่า Give me some water please. Give me some water please นะคะได้เนาะ Next number five Do you have blah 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 money? Do you have blah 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 money? อ่า เห็นไหมคะ ประโยคนี้ง่ายมากเลย Is it very easy, right? เพราะว่าประโยคนี้มีเครื่องหมายอะไรเอ่ย เครื่องหมายคำถาม question mark นะคะ คุณครูสอนไปแล้วว่าถ้าเป็นประโยคคำถามอ่าเราควรใช้ some หรือ any นำหน้าคำนามดีคะ Yes ต้องเป็น any นะคะ any นะคะ นักเรียนก็จะสามารถพูดได้ว่า Do you have any money? Do you have any money? อ่าเมื่อเราอยากจะถามคนอื่นว่าคุณมีเงินไหมอ่าอะไรประมาณนี้นะคะ คุณมีเงินไหม money แปลว่าเงินใช่ไหมอ่าเราไม่ได้ระบุว่ามีเงินจำนวนเท่าไหร่ไง ไม่ได้ต้องการจะถามว่าจำนวนอะไรเท่าไหร่ยังไงไงเนาะ ก็จะสามารถถามว่า Do you have any money? นะคะ ใช้ any นำหน้า money อ๋อต่อไป number six the teacher doesn't have blah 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 chalk. The teacher doesn't have blah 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 chalk. อ่ะ doesn't แน่ข้อสังเกตของเราตรงนี้นะคะ doesn't นักเรียนว่าเป็นประโยคอะไรคะ ใช่ ประโยคปฏิเสธนะคะ มาจากคำว่า does กับ not ที่แปลว่าไม่นะคะ The teacher the teacher ก็คุณครู คุณครูไม่มีชอล์กอ่ะคุณครูไม่มีชอล์กทีนี้ประโยคปฏิเสธใช่อะไรคะ ระหว่าง some กับ any คะใช่ ประโยคปฏิเสธใช้ any นะคะ เราจะใช้ any นำหน้าคำนามในประโยคปฏิเสธและประโยคคำถามนะคะ ต่อไป number seven I'm hungry I want blah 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 noodle. I'm hungry I want blah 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 noodle. ฉันหิวจังเลย ฉันอยากจะกิน noodle ก๋วยเตี๋ยว อาหารอะไรก็ได้ที่ประเภทเส้นนะคะ เราเรียกว่า noodle. I'm hungry I want blah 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 noodle และไม่ได้ระบุจำนวนว่าต้องการเท่าไหร่เนาะ เราจะประโยคนี้คือไม่มี not และไม่เป็นและไม่มีเครื่องหมายคำถาม เพราะฉะนั้นก็ต้องเป็นประโยคบอกเล่าธรรมดา เพราะฉะนั้นใช้ some หรือ any คะ some หรือ any คะนักเรียน Yes ใช้ some แน่นะคะ ใช้ some ต่อไป next number eight there are not bears in the zoo. There are not bears in the zoo. อืม there is there are นะคะ แปลว่ามีนะคะ แต่มีคำว่า not แสดงว่ามีหรือไม่มีคะนักเรียน ไม่มีนะคะไม่มีหมีในสวนสัตว์เลยอ่าประโยคนี้มีคำว่า not เต็มๆเลย เป็นประโยคปฏิเสธ เมื่อเป็นประโยคปฏิเสธต้องใช้ any นะคะเพราะ any ใช้นำหน้าคำนามในประโยคปฏิเสธและประโยคคำถามอ้าวต่อไป number nine is there jam in the jar? Is there jam in the jar? มีเห็นไหมคะ there is there are แต่ประโยคนี้คือ นี่เครื่องหมายคำถาม เพราะฉะนั้นประโยคนี้คือเป็นประโยคคำถาม มีแยมในโหลไหม มีแยมในโหลไหมอ่ะ แต่ไม่ได้ระบุจำนวนไง อ่ะ ทีนี้เป็นประโยคคำถามเราใช้ some หรือ any ดีคะเรียน อ่า นะคะใช้ any เนาะ Is there any jam in the jar? Is there any jam in the jar? ก็จะแปลว่า มีแยมในโหลไหมนะคะประมาณนี้ประโยคคำถามใช้ any นำหน้าคำนามนะคะต่อไป the last one, number ten, she wants to buy sugar and salt. She wants to buy sugar and salt. แประโยคนี้มี not ไหมคะเรียน ไม่มี มีเครื่องหมายคำถามไหมคะ ก็ไม่มีใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นประโยคที่ สิบ เป็นประโยคบอกเล่าธรรมดา ประโยคบอกเล่าธรรมดาใช้ some หรือว่า any ดีคะอ่านะคะประโยคบอกเล่าธรรมดา เราจะใช้ some นำหน้าคำนามนะคะ She wants to buy some sugar and salt. She wants to buy some sugar and salt. เขาผู้หญิงนะคะต้องการที่จะซื้อน้ำตาลและเกลืออ่ะอันนี้คือประโยคบอกเล่าเฉยๆ เพราะนั้นใช้ some นะคะอ่ะทีนี้คุณครูก็จะมาสรุปนะคะการใช้ some กับ any some กับ any แปลว่า บ้าง บางส่วนหรือ <coughs> จำนวนหนึ่ง แปลเหมือนกันเลยทั้ง some และ any ใช้นำหน้าคำนาม ใช้นำหน้าคำนามทั้งสองเลยนะคะ ไม่ว่าจะ some กับ any แต่ใช้ต่างกันตรงที่ว่า some ใช้นำหน้าคำนามในประโยคบอกเล่า ส่วน any จำง่ายๆนะคะ ใช้นำหน้าคำนามในประโยคปฏิเสธและประโยคคำถามนะคะอ่าวันนี้นะคะขอบคุณนักเรียนทุกคนที่ตั้งใจเรียนนะคะ Thank you so much. See you again next time. Goodbye.